ไปดูกันที่เทนนิสที่แข่งขันกันที่บ้านเรากันบ้างดีกว่านะคะสองนักหวดไทยจับสายมาดวลกันเองนะคะในรอบ main draw ในศึกเทนนิสแอลไลน์ไทยแลนด์โอเพ่น สองพันยี่สิบสี่ ติดตามได้จากรายงานกันค่ะ
เทนนิสอาชีพหญิง ดับเบิลยู ที เอ สองร้อยห้าสิบ รายการ Ally Thailand Open Presented by Calcom ชิงเงินรางวัลรวมเกือบ สิบ ล้านบาทที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ฝ่ายจัดการแข่งขันได้มีการจัดงานเลี้ยงต้อนรับนักกีฬาพร้อมพิธีจับสลากแบ่งสายการแข่งขันนะคะ ที่ศูนย์การค้าบลูพอร์ตหัวหิน โดยได้รับเกียรติจากนายสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภ อดีตรองนายกรัฐมนตรี และนายกกิตติมศักดิ์สมาคมกีฬาลอนเทนนิสแห่งประเทศไทย ในฐานะประธานจัดการแข่งขัน ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีค่ะ พร้อมด้วยนายกิติพงศ์สุภากุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และผู้ให้การสนับสนุนร่วมเป็นเกียรตินะคะท่ามกลางบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักบรรดานักหวดสาวต่างแต่งตัวสวยน่ารัก มาร่วมกันรับประทานอาหารไทยแบบจัดเต็มทั้งเมนูข้าวหวาน และได้รับมอบผ้าขาวม้า รูปพวงมาลัยเป็นของที่ระลึกด้วยค่ะ พร้อมกันนี้ในส่วนของนักหวดสาวไทยต่างก็มากันครบครันนะคะ ซึ่งณตอนนี้เราเหลือนักหวดผ่านเข้าไปเล่นรอบแรก สี่ คนด้วยกัน การันตีแน่นอนแล้วคือลัลนาธาราฤดีกับทศพรนาคหล่อ เพราะว่าได้สิทธิ์ wild card ไปเล่นรอบแรกค่ะ ส่วนที่เหลือวันนี้เรามีลุ้นจากมนัญชยาสว่างแก้วกับเวียราชดีเพิ่ม
เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับว่าเราก็มีนักเทนนิสไทยถึงสองท่านที่จะเข้าไปรอบ main draw แน่นอนแล้วนะก็คือรวงข้าวกับทศพร นะครับก็ยังมีอีกสองคนยังได้ลุ้นเพราะอยู่ในรอบ qualify นะครับซึ่งพรุ่งนี้จะตัดเชือก ถ้าเกิดทั้งสองคนได้เข้าทั้งสองก็ปีนี้จะเป็นปีที่เรามีนักเทนนิส สี่คนเลยนะครับที่อยู่ในรอบ main draw ดังนั้นแฟนๆเทนนิสชาวไทยก็ ช่วยกันลุ้นนะฮะว่าพรุ่งนี้ให้เราได้เพิ่มอีกสองคนในรอบ qualify นะครับก็จะเป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้สร้าง นักเทนนิสไทยนะครับผ่านทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ
ทางด้านพิธีจับสายประกบคู่รอบ main draw หรือว่า สามสิบสอง คนสุดท้าย ปรากฏว่า สองนักหวดสาวไทยที่ได้ wild card ไปเล่นรอบนี้นะคะ ต้องโคจรมาทำศึกสายเลือดปะทะกันเองค่ะ รวงข้าวลลนาธาราฤดีวัย ยี่สิบ ปีมือ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ของโลก เตรียมดวลกับรุ่นพี่ น้องแต้วทศพรนาคหล่อวัย ยี่สิบสาม ปี มือ สามร้อยสามสิบสาม ของโลก ซึ่งผู้ชนะจะผ่านเข้ารอบ สิบหก คนสุดท้ายไปรอเจอผู้ชนะระหว่างไดอาน่ายัสเซมสกา มือ สามสิบสี่ ของโลกและเป็นเต็งหนึ่งของรายการจากยูเครน หรือว่าจะเป็นมาอิฮอนตามะ มือ หนึ่งร้อยเก้า ของโลกจากญี่ปุ่น สำหรับโปรแกรมการแข่งขันวันนี้เป็นรอบคัดเลือกรอบสุดท้ายนะคะ เพื่อหาบรรดาผู้ชนะเข้าไปแข่งขันรอบแรกในวันพรุ่งนี้ที่ทรูอารีนาหัวหิน สมพงษ์ยอดสนิทถ่ายภาพ โสภิตทุยเวียง รายงานจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ